สวัสดีครับชาว Pro Club ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Proclub Weekly นะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับกับผมคนเดิมครับ TamagodTH ครับเป็นผู้ดำเนินรายการครับ สำหรับวันนี้นะครับสถานที่อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดสงกรานต์ครับผมเองก็ต้องกลับมาบ้านแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งอัดคลิปหรืออะไรพวกนี้ครับก็เลยนำอุปกรณ์นะครับมาอัดที่บ้านนี่เลยครับผมแล้วก็หามุมเงียบๆนะครับในการมาอัดเสียงนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็เด็กก็เยอะด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึง สภาพแวดล้อมอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับวันนี้ก็ไม่แน่ใจเสียงออกมาจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับรายการ Pro Club Weekly นะครับก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังนำไฮไลท์คู่สำคัญคู่เดือดๆนะครับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับรวมไปถึงข่าวสารของวงการ Pro Club นะครับไม่ว่าจะเป็นรายการ FCTL นะครับที่จะ มีการแข่งขันขึ้นนะครับในหลังช่วงสงกรานต์นี้นะครับแล้วก็รายการของทาง PC นะครับในช่วงปลายเดือนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพบกันครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็มาพบกับไฮไลท์นะครับของรายการ FC Tournament นะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับแบบจุใจเลยครับผมมาชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่าง Why So Serious พบกับ Signature ครับ Signature นะครับอยู่ในชุดสีขาวครับส่วน Why So Serious อยู่ในชุดสีน้ำเงินครับ นาทีที่3ครับ Signature มีโอกาสได้ยิงก่อนครับแต่ติดบล็อกครับ โดยอัมโลเวนเกอร์ครับ นาทีที่8ครับมาอีกครั้งหนึ่ง Signature เปิดคอสเข้ามาได้ยิงแต่ก็ออกไปครับ Signature ได้ลูกเต็มมุมหมุนเข้ามาอีกครั้งมีโอกาสยิงซัดเรียบร้อยครับ มิสเตอร์ธนวัฒน์ครับ รวดเร็วมากครับยืนโล่งๆครับเลยซัดเลยครับ Signature ขึ้นนำ1-0ครับ นาทีที่11ครับ Why So Serious บุกมาด้วย กู UPS ครับแต่ก็ถูกแท็กเข้าไปครับเสียจุดโทษครับ Why So Serious มีโอกาสได้ยิงจุดโทษนะครับด้วยคุณป๋องนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ Why So Serious ตามตีเสมอ Signature แล้วครับ1-1นาทีที่12เท่านั้นครับ นาทีที่13ครับ Signature บุกมาอีกครั้งหนึ่งครับมีโอกาสได้มงครับแต่ก็ถูกเคลียร์ออกไปโดยอัมมูโรเวนเกอร์ครับ นาทีที่23ครับ Signature บุกขึ้นมาอีกครั้งมีโอกาสได้โอ้โห กองหลังยืนตำแหน่งดีครับ แล้วก็เคลียร์ออกไปครับ นาทีที่34ครับ ทางไวโซซีเรียสก็ เสียใบเหลืองให้นะครับโดยมุตามิครับ นาทีที่ 38 ครับ เกือบเสียประตูครับโอ้โหเล่นกันหน้าประตูนี่น่ากลัวมากครับไวโซซีเรียส แล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกมีโอกาสยิงเรียบร้อยครับ ซิกเนเจอร์ขึ้นนำไวโซซีเรียสครับ2-1ครับจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ โล่งๆเลยครับ เริ่มครึ่งหลังมาครับซิกเนเจอร์ก็บุกมาอย่างต่อเนื่องครับหลุดมาแล้วครับแต่ก็ล้ำหน้าครับมิสเตอร์ธนวัฒน์ นาทีที่ 76 ครับเออร์ติโน่ครองบอลแต่ก็ถูก แย่งกลับขึ้นมาครับ เป็นลูกฟรีคิก คอสเข้ามาได้มงอามูโรเวนเกอร์ยืนตำแหน่งดีครับมงเคลียร์ออกไปครับ นาทีที่ 80 ครับบุกขึ้นมาได้ยิงติดบล็อกครับอามูโรเวนเกอร์ยืนบล็อกอีกแล้วครับ โอ้บล็อกหลายลูกเลย นาทีที่ 90 ครับโอ้หลุดเช็คล้ำหน้ามาครับแต่เซฟได้โดยผู้รักษาประตูแล้วก็หมดเวลาครับ ซิกเนเจอร์สามารถเอาชนะไวโซซีเรียสไป1-0 คู่ต่อไปครับเป็นคู่มอนสเตอร์พบกับเอเลสครับ อาเลสอยู่ในชุดสีแดงครับมอนสเตอร์อยู่ในชุดสีเข้มมอนสเตอร์มีโอกาสบุกขึ้นมาก่อนครับเปิดคอร์สเข้ามา โมงเคลียร์ออกไปได้ครับ นาทีที่ 9 ครับนายไทยแลนด์ยศบอลมาโมงติดเซฟโอ้โหโมง ปัดชนเสาโอ้โหกลับมารับได้อีกทีครับ นาทีที่ 10 ครับเอเลสบุกมาบ้างทางด้านกาบขวาเปิดคอร์สยาวๆมาโมงไม่ได้ครับกองหลังยืนตำแหน่งดีครับเคลียร์ไปแต่ก็ ยังไม่พ้นครับนิวหนูนุ้ยโมงอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเซฟได้ทุกผู้รักษาประตูครับ นาทีที่ 18 ครับเอเลสบุกมาคอสมาอีกครั้งมงคราวนี้ไม่เหลือครับ โจ๊กไทยแลนด์ครับยิงขึ้นนำ1-0ครับ เปิดคอร์สมาสวยมากครับนาทีที่ 29 ครับมอนสเตอร์บุกมาบ้างครับแต่ก็ถูกกองหลังสกัดออกไปครับ นาทีที่ 32 ครับมอนสเตอร์บุกมาอีกครั้งหนึ่ง ยกบอลมาแล้วตวัดเรียบร้อยครับบาบาบอยครับยืนโล่งๆแล้วก็ยิงเข้าประตูไปครับ มอนสเตอร์ตามตีเสมออเลสครับ1-1ครับ ยืนตำแหน่งโล่งๆเลยครับ มอนสเตอร์ยังบุกไปอีกครั้งหนึ่งนะไทยแลนด์ยกมาแต่ผู้รักษาประตูก็รับไว้ได้ครับ นาทีที่ 41 ครับ เจมส์วิกเปิดคอร์สมาโล่งๆเรียบร้อยไหมโอ้โหติดเสา เกือบได้ประตูครับโจ๊กไทยแลนด์ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่1-1 เริ่มครึ่งหลังมาครับนาทีที่ 52 มอนสเตอร์มีโอกาสคอร์สไปอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ ถูกสกัดไว้ได้ครับ นาทีที่ 68 ครับ กวินมาละยิงครับแต่ผู้รักษาประตูก็ปฏิเสธการยิงประตูไปครับ นาทีที่ 69 ครับโจ๊กไทยแลนด์มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งยิงติดเซฟอีกแล้ว จังหวะต่อเนื่องครับมงติดเซฟอีกแล้วครับ กระหน่ำหนักมาก นาทีที่ 81 ครับมอนสเตอร์มีโอกาสบุกขึ้นมาเปิดคอร์สมงโอ้โหเซฟอีกแล้ว จังหวะต่อเนื่องครับแต่มุมมอนสเตอร์นายไทยแลนด์คอสมามงโอ้โหออกเสาไปครับ นาทีที่ 90 ครับมีโอกาสยิงเจมวิกติดบล็อกซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับโจ๊กไทยแลนด์ ไปยืนอะไรตรงนั้นครับบอลไปถึงพอดีแล้วก็ซัดครับอาเลสขึ้นนำ2-1ครับ ยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่คือ หมดสิทธิ์ที่จะ ทำประตูตีเสมอได้เลยครับแล้วก็เขี่ยบอล เรียบร้อยครับหมดเวลาครับ อาเลสชนะมอนสเตอร์อีสปอร์ตไป2-1คู่ต่อไปครับเป็นคู่โกโกวาอะคาเดมี่พบกับบ้านโป่ง FC ครับ บ้านโป่งอยู่ในชุดสีขาวนะครับโกโกวาอยู่ในชุดสีเข้ม นาทีที่1ครับบ้านโป่งเปิดเข้ามามงโอ้ยออกเสาไปนิดเดียวครับ นาทีที่3ครับ บ้านโป่งมาอีกครั้งหนึ่งยิงโอ้โหติดเซฟทันไหมโอ้โหโดนลูกซ้ำอีกแล้ว บ้านโป่งขึ้นนำโกโกวาไป1-0ครับ ลูกซ้ำนี่เซฟยากครับ นาทีที่10มาอีกครั้งหนึ่งครับแจ็คเกอร์โฟ แท็ก ผู้รักษาประตูรับไม่ได้ครับ นาทีที่17ครับยกมาอีกครั้งมงออกข้างไปครับ นาทีที่20ครับโกโควาได้มงอีกครั้ง กองหลังอยู่ตรงนั้นพอดีครับ อีกครั้งหนึ่งโอ้โหแต่ข้ามคานครับฟลิน นาทีที่29ครับ อันครับบุกเข้ามาติดบล็อกผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับ โกโกวายังตามอยู่ครับเริ่มครึ่งหลังมาครับบ้านโป่งได้บุกมาอีกครั้งหนึ่งยิง ออกเสาไปครับ ได้เสียวจังหวะแรกเลยครับนาทีที่51ครับ โกโกวาบุกมายิงโอ้โหจานศักดิ์ยิงติดเซฟผู้รักษาประตูครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับนาทีที่54โกโกวายิงติดเซฟอีกแล้วครับ โกบอทแม่งโคตรเหนียว อีกครั้งหนึ่งครับโกโกวาติดบล็อกเอ้ากองหลังพลาดแล้วก็ยิง ออกเสาอีกโอ้ไม่ได้ นาทีที่59ครับยิงโอ้โหติดเซฟครับTamagodTH เปิดมาแล้วก็คว้าไว้ได้ครับ จังหวะต่อเนื่องเลยครับแล้วก็ยกบอลแทงทะลุมาล้ำหน้าโอ้นิดเดียวครับ บ้านโป่งอ้าวหลุดเช็คล้ำหน้ามาครับ มาแล้วครับมาร์ค GSM 18,000 ยิงติดเซฟมีตัวซ้ำเรียบร้อยครับบิ๊กเกอร์ ขึ้นมาเป็นแผงครับ บ้านโป่งขึ้นนำ2-0ครับ เกินต้านครับเซฟไม่อยู่แล้ว ครึ่ง มามงยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนาทีที่72ครับฟินมงครั้งแรกติดผู้รักษาประตูครับแต่บอลเนี่ยมาเข้าทางแล้วก็ซัดเข้าไปได้ครับ ตามมาแล้วครับ1-2 นาทีที่76ครับแท็กเกือบแย่งได้ครับผู้รักษาประตูเอาเกือบพลาด สุริยามารับบอลจากผู้รักษาประตูไปครับเกือบครับ นาทีที่84ยกบอลข้ามมาครับ หลุดมาแล้วเรียบร้อยครับ มาร์ค GSM ครับประตูที่2ของตัวเอง พาให้บ้านโป่งขึ้นนำโกโกวาแล้ว3-1ครับTamagodTH ออกมาช้าครับ นาทีที่89คอสมาอีกแล้วครับ มาก็มงติดผู้รักษาประตูครับ ช่วงนาทีที่90ครับ สกะ ยิงติดโอ้โหกะยิงยัดเสาแรกครับแต่ผู้รักษาประตูยืนดีครับ หมดเวลาครับบ้านโป่ง ชนะโกโกวาไป3-1ครับ คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างแบ็คแคทพบกับแบ็คฮอค แบ็คแคทอยู่ในชุดสีแดงนะครับส่วนแบ็คฮอคอยู่ในชุดสีน้ำเงิน นาทีที่12ครับเมลนัมของแบ็คฮอคแทง เปิดมาขวานซ่ายิงติดเซฟยาจิโนล่าครับ ลูซิเฟอร์มงมาเรียบร้อยครับ ขออภัยครับลูซิเฟอร์เปิดเตะมุมมาครับกูเด็กซ์โนมงเข้าไปครับ แบ็คฮอคขึ้นนำ1-0 ชูกันพีครับแบ็คแคทกระชากมาหลุดมาแล้วครับแล้วก็ ติด บล็อกโดยแฮร์รี่บีนส์ครับ ผู้สาวตู้ออกพลาดครับในจังหวะที่32ครับเรียบร้อยครับ ออกมาพลาดครับ ประสบการณ์ยังน้อยครับ ตอนนี้แบ็คแคทตีเสมอแล้ว 1-1 ครับ โรซิเนตแท็กมา ติดบล็อก โอ้โหยาชิโนล่าก็ขวาไปได้ครับยังเสมอกันอยู่1-1ครับ แล้วก็ นาทีจังหวะสุดท้ายครับยกมาก็หมดเวลาครับ เริ่มครึ่งหลังมาครับลูซิเฟอร์เปิดมาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหจะมงจังหวะเดิมแต่ยาชิโนล่ายืนตำแหน่งดีครับ นาทีที่56ลูซิเฟอร์คอสมามีโอกาสโอ้โห กูเด็กโน มาอีกครั้งครับมาอย่างแบบหนักหน่วงครับแบ็คฮอค แล้วก็โดนสวนกลับครับ แย่งได้ไหม วีกันตาวีก็หม่งคืนผู้รักษาประตูไปครับ ลูซิเฟอร์บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแทงทะลุมา กูเด็กโนยิงยาจิโนล่ารับสบายครับ นาทีที่85ครับ แบ็คแคทยกมาครับแต่โค้ชแคทยืนตำแหน่งดีครับเซฟได้ครับ แล้วก็เปิดคอร์สยาว หมดเวลาครับ แบ่งแต้มกันไปครับคนละ1คะแนนครับเสมอกัน 1-1 ครับ คู่ต่อไปครับคู่ระหว่างแบ็คเพิร์ลพบกับแบ็ควูฟ แบ็ควูฟอยู่ในชุดสีเหลืองครับแบ็คเพิร์ลอยู่ในชุดสีดำครับ จังหวะแรกเป็นนาทีที่3ครับมง ติดได้ครับครั้งที่2ครับแบ็ควูฟมีโอกาสเปิด เตะมุมเข้ามาแต่ก็ถูกสกัดออกไปได้ นาทีที่5ครับโทนี่ยิงสไนเปอร์เหรียญครับเซฟได้ครับ มาบ้างครับแบ็คเพอร์ครับคอสเข้ามาแต่ก็ยังไม่เป็นผลครับ เนมามีจังหวะ เคาะมา โอ้เรียบร้อยครับ กูวาซีครับ จังหวะเล่นหน้าประตูของแบ็คเพอร์นี่อันตรายจริงๆครับ จังหวะมีเพียงแค่นิดเดียวครับก็ทำได้ครับ ลูซาเนสตาครับ ส่งบอลมาให้กริซซี่เปิดติดบล็อกครับเตะมุมอีกทีนึงมงเข้ามาแล้วก็ออกมาคว้าบอลไว้ได้ครับสไนเปอร์เหรียญครับ นาทีที่23ครับ เล่นพลาดครับแบ็ควูฟโอ้โหเกือบเสียประตูครับ นาทีที่25ครับ มีจังหวะฟาวล์เกิดขึ้นกลางสนามครับ รับไป1ใบเหลืองครับ เดมอย แบ็ควูฟบุกขึ้นมาครับต้องการตัวเสมอคอสเข้ามาก็ถูกสกัดไว้ได้จากกองหลังครับเอ้าเกือบเล่นพลาดครับ แบ็คเพร์ลบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยอพอลโลครอสเข้ามาแต่ก็ถูกสกัดไว้ได้ครับ โอ้โหเข้าหนักมากครับแบ็ควูฟ เกือบพอบอล1ผัด1ฮะ โชคดีใบเหลืองครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บกองหลังเล่นพลาดครับแล้วก็กูวาซีโอ้โหเกือบทำประตูได้ครับ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ แบ็คเพร์ลยังนำแบ็ควูฟอยู่1-0 ครึ่งหลังมาครับเนย์มาร์คอสมาโล่งๆมง ได้ผู้รักษาประตูก็เซฟได้ครับ จ่อๆเลยฮะ เนย์มาร์บุกขึ้นมาที่อพอลโลอีกครั้งเรียบร้อยครับ เอาบอลลงดีแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับแบ็คเพร์ลนำแล้วครับ เลี้ยงตำแหน่งดีมากครับไม่ล้ำหน้าครับ52มาอีกครั้งหนึ่งอพอลโลคลุกคลิกแล้วก็ยิงโหติดเซฟได้ครับอพอลโลเกือบทำประตูได้ครับนาทีที่55ครับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นจังหวะ สวนกลับมาของ แบ็คเพร์ลครับเนย์มาร์ยกโอ้โหนี่ยิงหรือเปิดครับเนี่ยออกไปไกลเลยครับ นาทีที่70ครับเดมอย เขาบอลให้เนย์มาร์ส่งบอลให้เนวันเดอร์อพอลโลยิงโอ้โหดูดิ มุมมีอยู่แค่นั้นยังยิงได้ครับ 3-0 ไปแล้วครับแบ็คเพร์ล โดยอพอลโลอีกแล้ว นาทีที่80ครับ เปิดคอสมาก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ แบ็ควูฟบุกไม่ขึ้นนะ แล้วก็พอลโลสวนกลับมาครับ คอสบอลมาโล่งๆแล้วก็เรียบร้อย คนละ2ประตูครับอพอลโลกับกูบาซี 4-0 ไปแล้วครับ แล้วก็หมดเวลาครับแบ็คเพร์ลสามารถเก็บ3แต้มโดยการถล่มแบ็ควูฟไป4-0ครับ คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างฉลาม esport พบกับสารยาบอยครับ ฉลาม esport ครับอยู่ในชุดสีฟ้าครับส่วนสารยาบอยอยู่ในชุดสีเข้มครับ นาทีที่1ครับ สารยาบอยเปิดคอร์สมาโดยสวินเดอร์มาร์คติดเซฟอีกแล้วยิงซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับมาร์คขากถุยครับมงตอนแรกผู้รักษาประตูเซฟได้ครับไปชนเสาแล้วก็มาเข้าทางครับ มาขักถุยไม่พลาดครับซ้ำลูกที่2เข้าไป นาทีที่6คอร์สมาอีกครั้งหนึ่งมาขักถุยอีกแล้วครับ ผู้รักษาประตูเซฟได้ครับ เตะมุมครั้งที่2เซฟอีกแล้วครับโอ้โหโกบอดโคตรเหนียว เตะมุมครั้งที่2มง ฉลามก็พยายามจะเคลียร์บอลออกไปครับแต่ก็คุกคิกครับ แล้วเป็นจังหวะต่อเนื่องเลยครับ บิลบองครับเลี้ยงบอลมาตรงแดนกลางครับแทงทะลุมายิงโอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูครับ แล้วก็ถูกสกัดเคลียร์ออกไปครับโอ้โหจังหวะต่อเนื่องยาวๆเลยครับ เจสซี่ครับฉลามเปิดคอสโอ้มาตรงกลางครับอาชิมิลี่แทงทะลุบิลบองยิงโอ้โหติดเซฟครับ จังหวะเตะมุมมาก็มงเรียบร้อยครับผู้รักษาประตูออกมาพลาดครับ ซาลิบายิงเข้าไปครับ ฉลามตีเสมอ1-1ครับ ผู้รักษาประตูออกมาพลาดครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นโล่งๆครับแล้วก็มีศอกไปนิดนึงด้วยเต็มหัวเลย นาทีที่38ครับ เปิดคอร์สเข้ามาผู้รักษาประตูครับ ยืนรับสบายๆครับ นาทีที่43ฉลามเปิดคอร์สเข้ามาครับแต่กองหลังก็บล็อกไม่ได้ครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเปิดคอร์สเข้ามาครับก็ยังถูกสกัดไว้ได้โดยฉลามครับ จังหวะต่อเนื่องครับมีโอกาสแล้วมาร์คคาทุยโอ้โหไม่มีโอกาสได้ยิงครับ แล้วกองหลังก็ เตะเคลียร์ไปครับ ยังเสมอกันอยู่ครับ1-1ครับ ครึ่งหลังมาครับเป็นโอกาสของสารยาบอยเปิดคอสเข้ามาครับมงอีกแล้วครับ โอ้ลูกมงทำอะไรกันยากครับจังหวะนี้กองหลังพลาดครับนาทีที่62ครับเปิด มีหมุนตัวนิดนึงครับอาเชมิลี่ต้องหยุดครับ รับไปครับ1เหลืองฮะ จังหวะฟรีคิกออกมาก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ครับ นาทีที่65ครับสารยาบอยบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแทงบอลมาโอ้โห ความคิดดีครับกะจะแบบย้อยๆแต่ผู้รักษาประตูยืนดีครับ นาที74ยิงอีกแล้วครับแล้วก็ลูกซ้ำเรียบร้อยครับบิลลาบองครับ นาทีที่75ครับ ฉลามพลิกขึ้นนำสารยาบอยแล้ว2-1ครับ บิลลาบองไปยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับผู้รักษาประตูปัดพลาดครับเข้าทาง เรียบร้อย นาทีที่79ครับเปิดคอร์สเข้ามาครับเข้าทางผู้รักษาประตูออกมาทันครับ จังหวะเซฟแปลกๆนะครับ ก่อนหมดเวลา1นาทีครับสารยาบอยบุกขึ้นมาเซวินเดอร์มาเรียบร้อยครับ โอ้โหยิงประตูตีเสมอครับ เหลือ1นาทีหมดเวลาแล้วเท่านั้นครับฉลามกันไว้ไม่อยู่ครับ แล้วก็หมดเวลาครับโอ้โหเซวินเดอร์มาร์ครับ2-2ครับแบ่งกันคนละ1คะแนนครับ สรุปผลคู่อื่นครับฉลาม อีสปอร์ตชนะแบ็คฮอค3-2 มอนสเตอร์แพ้ให้กับเอเลส1-2 เลสกิมิสซี่เสมอกับบิทบอย0-0บูลด็อกแพ้กับซิเนเจอร์0-2ดักแด้ชนะ 10PM 1-0 แบ็คเพอร์ VFC ครับ แพ้กับสายบอย0-1ซีซั่นแพ้กับหมูปิ้ง1-2ไวโซซีเรียสเสมอซึบาสะ0-0แบ็คแคทเสมอสกายดัก1-1โกโกวาแพ้กับบ้านโป่ง1-3อัลต้าแฮชแท็กแพ้กับแบ็ควูฟ0-2เอเลสแพ้กับบีทบอยแฟคทอรี่0-1ฉลามเสมอกับสายบอย2-2ดักแด้เสมอกับบ้านโป่ง1-1ส่วนมอนสเตอร์อีสปอร์ตกับหมูปิ้งนะครับยังไม่เห็นผลการแข่งขันนะครับ เลสคิมิซิลี่เสมอกับซือบาสะ1-1บูลด็อกแพ้กับ 10PM 1-2ซีซั่นแพ้ให้กับสกายดัก0-3ไวโซซีเรียสแพ้กับซิกเนเจอร์1-2แบ็คเพร์ลชนะแบ็ควูฟไป4-0แบ็คแคทครับเสมอกับแบ็คฮอค1-1และโกโกวาอะคาเดมี่แพ้ให้กับอัลต้าแฮชแท็ก1-4ครับ สรุปตารางคะแนน FT Tournament นะครับตอนนี้สารยาบอยขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่ง4เกมบวกอยู่7ประตูครับมีทั้งหมด10แต้มตามมาด้วยฉลาม eSport ครับ Signature Black Pearl แล้วก็ Season ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคงจะสนุกแล้วก็จุใจกันนะครับสำหรับไฮไลท์ที่ผมได้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวสารของรายการ FCTL ครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในสัปดาห์ถัดไปครับ รายการ FCTL นะครับก็เป็นรายการเก่าแก่ของวงการ proclub ประเทศไทยนะครับก็อยู่กันมา ยาวนานเลยทีเดียวครับตอนนี้นะครับของวงการ proclub FCTL นะครับก็จะมีการแข่งขันทั้ง Play 4 แล้วก็ Play 5 ด้วยนะครับซึ่งความนิยมของ Play 4 เนี่ยก็เริ่มน้อยลงนะครับเพราะว่า ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มเทไปทางฝั่ง Play 5 มากขึ้นนะครับจาก ตอนนี้นะครับที่ Play 5 เนี่ยเริ่มมีการวางขายตามหน้าร้านมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้สะดวกต่อการซื้อขายมากขึ้นก็ทำให้วงการ proclub นะครับเริ่มขยับไปที่ฝั่ง Play 5 มากขึ้นครับซึ่งตอนนี้นะครับรายการ FCTL Play 5 นะครับก็ได้มีการจัดแข่งขันขึ้นนะครับแล้วก็มีทีมทั้งประเทศไทยแล้วก็ทีมของต่างประเทศนะครับ มาร่วมการแข่งขันทั้งหมด16ทีมครับโดยจะมีการแข่งขันนะครับในวันพุธครับแล้วก็จะมี ยกเว้นนะครับในสัปดาห์แรกครับที่จะมีการแข่งขันวันจันทร์นะครับเนื่องจากทางแอดมินนะครับก็จะติดธุระนิดนึงนะครับก็เลย ให้ข่าวสารมาครับว่าอาจจะ ขอให้แข่งวันจันทร์นะครับในช่วงสัปดาห์แรกนะครับแล้วก็แข่งวันพุธตามปกติครับ โดยจะเริ่มแข่งเวลา 23 นาฬิกาและก็เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีครับ สำหรับรายการ Play 5 นี้นะครับก็มีเงินรางวัลด้วยนะครับอันดับที่1ครับก็ได้อยู่ที่ 1,000 บาทครับแล้วก็สำหรับรองแชมป์นะครับได้อยู่ที่500 บาทครับ รายการ FCTL ต่อไปครับเป็นรายการ Asian Premier League ครับเป็นลีกสูงสุดของฝั่ง Play 4 เขานะครับซึ่งจะมีการแข่งขันทุกๆวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีครับเวลาการแข่งขันก็อยู่ที่ 23 นาฬิกาแล้วก็ 23 นาฬิกา 30 นาทีครับ ในฝั่งของเอเชียนพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะมีทีมอยู่ทั้งหมด 14 ทีมครับทั้งทีมของประเทศไทยและก็ทีมของต่างชาตินะครับซึ่งทีมของไทยเนี่ยก็มี เข้าร่วมการแข่งขันอยู่ทั้งหมด 4 ทีมนะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็มีทีมชิมแปนซีนะครับแก๊งสเตอร์ซีธัญญาแล้วก็ธรรมกอตครับ รายการลีกรองลงมาของฝั่ง PS4 ก็เป็นลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับรายการลีกนี้ก็จะเป็นทีมของต่างชาติซะส่วนใหญ่เลยครับแทบทั้งหมดเลยครับที่อยู่ในลีกนี้นะครับมีทั้งหมด 11 ทีมครับการแข่งขันก็จะแข่งทุกวันจันทร์และก็วันอังคารครับเวลา 23 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งรางวัลการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลลีกก็แข่งกันปกติครับแต่เงินรางวัลจะไปอยู่ในบอลถ้วยครับซึ่งทีมทั้งฝั่งพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนชิพนะครับต้องมาไขว้เพื่อชนกันและหาทีมที่ไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับก็คือชนะไปจนถึงคู่ชิงชนะเลิศนั่นเองครับที่จะมีรางวัลนะครับก็คืออันดับ1ครับได้อยู่ที่ 2,000 บาทครับและอันดับ2ได้ที่500 บาทครับ แล้วก็มีรางวัลพิเศษขึ้นมาครับรายการนี้นะครับถ้าหากว่าบอลถ้วยนะครับมี ตำแหน่งดาวซัลโวยิงประตูสูงสุดนะครับก็จะได้รางวัลเพิ่มไปด้วยครับอยู่ที่500 บาทครับ ก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่ารายการของ PlayStation 4 นะครับตอนนี้นะครับ จะมีทิศทางในการจัดการแข่งขันไปในแนวทางไหนนะครับเพราะว่าจากที่ดูแล้วนะครับตอนนี้ก็มีเพียงแค่4ทีมเท่านั้นนะครับดูว่าจะมีการสร้างทีมขึ้นอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ แนวทางตอนนี้นะครับรู้สึกจะไปทาง Play 5 มากยิ่งขึ้นนะครับดูจากจำนวนทีมที่เพิ่มมากขึ้นของรายการ FCTL นี้นะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับเป็นข่าวสารของทาง โปรคลับฝั่ง PC นะครับว่าจะมีการจัดแข่งขันในช่วงปลายเดือนนี้ครับเรามาดูความคืบหน้ากันครับ ข้ามมาที่ฝั่งข่าวสารของวงการโปรคลับ FIFA 23 นะครับฝั่งPC บ้างนะครับซึ่งดูจากตารางการแข่งขันนะครับที่เขามีการออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับการแข่งขันของเดือนถัดไปก็คือเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นรายการแข่งขันของ Thailand League นะครับซีซั่น2ครับซึ่งการประชุมที่ผ่านมานะครับที่ได้เข้าไปร่วมประชุมกันมานะครับเขาก็มีการสรุปมาว่าจะแข่งในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับนั่นหมายความว่าก็จะมีการแข่งขันที่เร็วขึ้นนะครับ1สัปดาห์ครับสำหรับการแข่งขัน Thailand League Season 2ครับซึ่งทีมที่ลงทะเบียนไว้นะครับสำหรับการแข่งขันเนี่ยก็มีมากมายหลายทีมแล้วนะครับตอนนี้นะครับที่นับดูนะครับทีมที่อยู่ใน Division 1นะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมด14ทีมครับแล้วก็ Division 2จะต้องดูกันต่อไปนะครับว่าทีม Division 2ที่จะมีการลงสมัครเนี่ยมีทั้งหมดกี่ทีมนะครับซึ่งตอนนี้ที่นับดูนะครับอยู่ที่ประมาณ 5-6 ทีมนะครับแล้วคาดการณ์นะครับว่า ทีม Division 2เนี่ยก็จะมีการสมัครเข้ามาเรื่อยๆครับ ปัจจุบันนะครับความนิยมของทางฝั่ง PC ก็มีมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากสาเหตุนะครับที่ ทางฝั่ง PlayStation 5 นะครับที่ค่อนข้างที่จะหาการ ซื้อนะครับสำหรับมาเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะยากครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่ครับก็จะย้ายมาฝั่ง PC ซะเยอะเลยครับดังนั้นนะครับทำให้ฝั่ง PC เนี่ยเริ่มที่จะคึกคักมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีทีมร่วมการแข่งขันในฝั่ง PC เนี่ยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็มีการแข่งขันกันทั้ง2 Division นะครับมีทีมร่วมรวมกันแล้วนะครับเกือบ30ทีมครับที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับซึ่งเมื่อแต่ก่อนนะครับก็มีเพียงแค่10กว่าทีมเท่านั้นแล้วก็ผู้เล่นนะครับที่ เห็นคุ้นชื่อคุ้นตานะครับจากฝั่ง Play เนี่ยก็ย้ายมาฝั่ง PC ยกทีมก็มีครับนะครับอย่างเช่นนะครับทีม Slow Life นะครับหรือว่า Total Master Total Master นั่นคือทีม Poseidon เดิมนั่นเองครับซึ่งตอนนี้มาแข่งของฝั่ง PC ครับรวมไปถึงกูริโกะด้วยนะครับที่ย้ายมาฝั่ง PC นะครับต้องดูว่าทางฝั่ง PlayStation จะกลับไปเล่นเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะย้ายมาอยู่ฝั่ง PC ถาวรครับ ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากที่เขาจะประชุมกันนะครับว่าค่าสมัครของ Division 1 ของฝั่ง PC นะครับจะมียอดค่าสมัครอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เป็นความร่วมมือกันนะครับของวงการ Pro Club นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมทั้ง Division 1 หรือว่า Division 2 นะครับถ้าหากว่า เรามีการพัฒนานะครับเรื่องค่ารับสมัครที่มากขึ้นนะครับแล้วก็เงินตรงส่วนนั้นนะครับอาจจะไปพัฒนาวงการ Pro Club ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้วงการ Pro Club เราเป็นที่นิยม นะครับในอนาคตครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการ Proclub Weekly นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นจนจบรายการนะครับสำหรับวันนี้TamagodTH ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ